สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก Channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพาะปลูก Channel จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำความรู้จักกับ ว่านชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าถ้าบ้านใดนะคะ มีปลูกไว้นะคะ จะช่วยส่งเสริม ในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศและก็นำพาโชคลาภมาให้แก่ผู้ปลูกนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ เขายังมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยค่ะอ่ะ ก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับว่านชนิดนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพาะปลูก Channel ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าว่านที่ว่านั้นคือว่านอะไรนะคะสำหรับว่านที่ได้กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ก็คือนะคะว่านมหาโชคนั่นเองนะคะ ซึ่ง เขามีลำต้นนะคะ เป็นหัว อยู่ใต้ดินค่ะเพื่อนๆนะคะ ภายในหัวเขาจะเป็นกลีบเรียงซ้อนกันอยู่นะคะ คล้ายกับ ลักษณะเขาจะคล้ายกับหอมหัวใหญ่มากๆเลยนะคะ ส่วนที่โผล่พ้นจากดินนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกาบใบ ใบและก็ดอกเท่านั้นค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะสำหรับลักษณะใบของเขานะคะ ใบของเขาจะมีลักษณะคล้ายกับใบพายนะคะ ปลายใบแหลม โคนใบค่อยๆสอบเข้าหาก้านใบนะคะสำหรับพื้นใบนั้นจะมีลักษณะเป็นสีเขียวเข้มมันวาวนะคะ และก็จะมีเส้นเรียงกันเป็นแถวนะคะ ตามแนวยาวของใบเล็กน้อยนะคะ ก้านดอกเป็นทรงกรวยยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ตรงกลางก้านนะคะ แยกออกเป็น ห้าถึงเจ็ด ก้านนั่นเองค่ะอ่าสำหรับว่านมหาโชคนั้นนะคะ เขาจะมีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งดอกของเขาจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ดอกเขานั้นจะมีลักษณะเป็นสีขาวนะคะ ปลายก้านมีกลีบเรียงซ้อนๆกันนะคะ ทรงกลมหกกลีบ มีเกสรกลางดอกเป็นสีเหลืองอ่อนและที่สำคัญนะคะ ยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะสำหรับวิธีการปลูกว่าน มหาโชคนั้นนะคะ ดินที่นิยมใช้ปลูกนะคะ แล้วก็สามารถให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนั้นนะคะ ก็คือ ต้องเป็นดินร่วนนะคะ หรือเป็นดินร่วนปนทรายนั่นเองค่ะสำหรับการดูแลเขานะคะ ก็บำรุงเขาด้วย ปุ๋ยและก็ รดน้ำนะคะ เขาชอบน้ำปานกลางนะคะ คือรดให้แต่พอชุ่มนะคะ สำหรับสถานที่ที่เขาชอบนะคะ เขาจะชอบตรงที่ที่ได้รับแสงแดดรำไรนะคะ เขาจะไม่ชอบแสงแดดที่จัดเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ใบของเขาไหม้แล้วก็ไม่สวยได้ค่ะเพื่อนๆ สำหรับการขยายพันธุ์นะคะ การขยายพันธุ์นะคะ จะนิยมขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อไปปลูกนะคะ เพื่อที่จะทำการขยายพันธุ์นะคะ ให้มีเรื่อยๆนะคะ มีหลายๆต้นก็คือนำหน่อของเขานี่แหละค่ะ แยกออกไปปลูกใหม่นั่นเองค่ะเพื่อนๆสำหรับว่านมหาโชคนั้นนะคะ เป็นว่านที่มีก้านใบสีเขียวเข้ม มีเนื้อใบที่หนา และก็เป็นมันวาว ซึ่งมีความสวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็เขายังออกดอกนะคะ เป็นสีขาวและก็มีกลิ่นหอม มีความสวยงามแปลกตานะคะ จึง นิยมที่จะนำมาปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ และที่สำคัญนะคะ ประโยชน์ของเขาไม่ใช่เป็นเฉพาะแค่ไม้ประดับเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะคะ แต่เขายังมีประโยชน์เป็น ใช้เป็นสมุนไพรนะคะ โดย นำหัวนะคะ หัวของเขานี่แหละค่ะ เอาไปต้มนะคะ แล้วก็กรองเอาแต่น้ำมาดื่มนะคะ เพื่อที่จะเป็นยาอายุวัฒนะนั่นเองนะคะ ซึ่ง เขาจะช่วยในเรื่องของการ ย่อยอาหาร แล้วก็สามารถแก้อาการท้องเสียได้ค่ะเพื่อนๆอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเพาะปลูก Channel จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปรู้จักเกี่ยวกับความเชื่อของว่านมหาโชคนั่นเองนะคะ เชื่อกันว่านะคะ ว่านมหาโชคเป็นว่านที่ได้รับความนิยมในด้านของ เมตตามหานิยมนะคะ ซึ่งทำให้มีคนเคารพนับถือนะคะอ่าแล้วก็เจรจาติดต่อนะคะ หรือว่าทำการค้าใดๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการที่ง่ายมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ว่านมหาโชคยังนำพาโชคลาภแล้วก็ชื่อเสียงเกียรติยศมาให้แก่ผู้ปลูกนั่นเองค่ะอ่าค่ะอ่าสำหรับว่านมหาโชคนี่นะคะ เขาก็มีคุณประโยชน์นะคะ เป็นทั้งไม้ประดับที่สวยงาม และก็เป็นไม้มงคลนะคะ มีความเชื่อกันหลายๆด้าน ทั้งเมตตามหานิยมนะคะ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศนั่นเองค่ะค่ะอ่าเป็นไม้เป็นว่านนะคะ ที่ควรและก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะหามาปลูกไว้นะคะ กับบ้านเรือนของเรานะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะอ่าถ้ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพาะปลูก Channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ